สวัสดีครับ มาอยู่ในเกม Line Ranger นะครับสำหรับวันนี้ก็ จะมาทำการทดสอบนะครับ เอาเป็น Sally นะครับ Super Idol นะครับ ก็จะเอามาทดสอบนะครับว่าจะสามารถ ทำการต่อสู้กับบาวยมนะครับ ที่จะเป็นตัวอัญเชิญมานะครับ จะสามารถจัดการกับ ทางตัวอัญเชิญของบาวยมได้ดีไหมนะครับ ก็จะเอาตัวนี้มาทดสอบกันนะครับว่า Sally นะครับ Super Idol นะครับจะเอามาใช้งานได้ดีขนาดไหนนะครับ อันนี้ถ้าเป็น 9 ดาวนะครับ ก็จะเป็นจุดเวลานะครับ หลายคนก็เอามาใช้เหมือนกันนะครับ การใช้งานต่างๆ ก็ถือว่าดีนะครับ ดู skill แรกนะครับ ยกเลิกอมตะต่อเนื่องนะครับ ยกเลิก ฟื้นฟูนะครับ เป็นการขัดขวางการฟื้นฟูนะครับ 4.5 วิเหมือนกันนะครับ แล้วก็ทำ damage นะครับ 3,100%นะครับ เป็น damage ทะลุอมตะก็ถือว่าเป็น damage ที่แรงนะครับ skill ที่2นะครับ เป็น barrier ในพื้นที่นะครับ เพิ่มอัตราการหลบถือว่าเยอะมากนะครับ 60% แล้วก็ ฟื้นฟูให้ด้วยนะครับ ก็ถือว่าดีมากนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ แล้วอันนี้นะครับถ้าตายนะครับก็จะไปเพิ่มแร่ให้ฝั่งเรานะครับ คือเป็นการ ไม่ใช่เพิ่มแร่ให้หนักขึ้นนะครับ เป็นการ ไปเพิ่มแร่ในการผลิตตัวนะครับ ให้เร็วขึ้นนะครับ เราจะได้แร่ส่วนหนึ่งนะครับ ถ้า ตัวนี้ตายนะครับ อันนี้ก็จะเป็นขัดแร่นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูกันก่อนนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับสำหรับ skill ของตัวนี้นะครับ บางคนนะครับก็จะพูดว่าตัวนี้นะครับเป็นตัวบินนะครับ ที่จริงมันไม่ได้บินนะครับ ก็อาจจะ เสียใจด้วยนะครับ ที่ตัวน้องนะครับไม่ได้บินนะครับ นี่นะครับออกมานะครับ ก็ buff หน้าป้อมนะครับ buff ใกล้มากๆนะครับนี่ครับ นี่ครับ damage นะครับไม่หนักมากนะครับ buff นะครับ ก็เป็นการปล่อย skill ที่ถือว่าค่อนข้างไกลนะครับนี่ครับ damage มีนะครับหนักพอใช้ได้นะครับนี่ครับ นี่นะครับ ถือว่า damage ข้ามหลังนิดหน่อยนะครับ ก็ damage ได้ประมาณนี้นะครับ ถ้าได้ยินเสียงอะไรนะครับ ก็ คือที่บ้านผมนะครับ เลี้ยงเป็นไก่ต๊อกนะครับ อาจจะมีเสียงคอยปั่นป่วนนิดหน่อยนะครับ ก็จะมาทำการทดสอบนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้เหมือนเดิมนะครับ ไม่ใช่ตัวนี้นะครับ เป็นฝั่งนี้นะครับ เป็นบราวน์ยมโลกนะครับ9ดาว max นะครับ เกียร์ก็เกือบสุดนะครับ ก็ไม่มีอะไรนะครับ เป็นการยกเลิกอมตะนะทำ damage สงักนะครับ ไม่ใช่สงักนะครับ ใบศัตรูนะครับ แล้วก็อัญเชิญปีศาจออกมานะครับ ปีศาจโจมตีหนักมากนะครับ ต้านทอร์นาโดได้นะครับ ก็คือเรา ไม่สามารถใช้พายุพัดไปได้นะครับ อันตรายมากถ้าปล่อยนานนะครับ ยิ่งอันตรายนะครับ อันนี้นะครับก็เป็น barrier ในพื้นที่นะครับ เป็น buff อมตะเหมือนกันนะครับ แล้วก็มี หลบทักษะนะครับ 50% นะครับ แต่บางทีมันก็หลบเยอะมากนะครับ อันนี้จะเป็น barrier สมบูรณ์นะครับ คือการ damage ได้ 5 วินะครับ จะ ปล่อยตัวออกมานะครับ จะสุ่มมีโอกาสได้นะครับ บางทีก็ไม่ได้นะครับ ไม่ได้ทุกครั้งนะครับ อันนี้เป็นขัดแร่ปกตินะครับ ถ้าแสงมืด ส่วน9ดาวนะครับ ก็จะเป็นท่า Last Attack นะครับ กับร่างโคลนนะครับ 2 อย่างนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับ ก็จะเอามาทดสอบกันนะครับว่าจะ สู้ไหวไหม อยากจะรู้ว่าผมจะทำ damage ใส่ ตัวของ ร่างอัญเชิญได้ไหมนะครับต้อง skill ไปก่อน นี่นะครับ เพราะว่า damage มันเป็น splash เหมือนนี่ตรงนี้นะครับ แต่ว่า ก็ยังนะครับ นี่ครับร่างอัญเชิญเหมือน จะแข็งมากนะครับ ลองดูนะครับ ขอพัดไปก่อน นี่นะครับก็คือมันติดอยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ โอ้โห damage 4.5 ล้านนะครับ buff ขนาดนี้นะครับยังเอาไม่ไปนะครับ นี่นะครับ ไอ้ปีศาจนี่มันคือปีศาจจริงๆนะครับนี่ครับ เอาไม่ลงจริงๆนะครับนี่ครับ damage ผมก็ skill โดนนะครับ ทุกอย่างถือว่า ตัวของบราวน์โยมนะครับตายนะครับ แต่ว่า ไอ้ปีศาจมันไม่ตายนะครับนี่ครับ ขอเพิ่มตัวหน่อย เอาสายพลังมานะครับเลเวลมานะครับ อะไรก็ได้นะครับ โอลิเวอร์มาหนึ่งตัวนะครับ ผมจะทดสอบหน่อยนะครับว่า มันจะสู้ได้ไหม อยากจะรู้นะครับว่าการเอาตัว damage นะครับ damage ธาตุแสงนะครับคือ damage มันจะแรง3เท่านะครับนี่ครับ ต้องดูนะครับนี่ ต่อยไปนะครับ ก็โดนนะครับนี่พอทำ damage ได้นะครับนี่ครับ ถ้าเป็นทีมนะครับแต่ระวังอย่างเดียวนะครับก็คือ ห้ามนะครับ ห้ามโดนประชิดตัวนะครับถ้าประชิดตัวถือว่าตายทันทีนะครับ ตัวนี้ปวดมากนะครับ โอ้โห ไม่ไปนะครับไม่ค่อยไปนะครับเหมือนจะหมดเวลาไปเองนะครับ นี่นะครับอัญเชิญมาเราก็ สู้ลำบากนะครับนี่ครับ เหมือนจะ ไม่ค่อยไหวนะครับตัวของไอดอลนะครับทำ damage ได้ แต่เอาไม่ค่อยลงนะครับ ก็จะได้อยู่ประมาณนี้นะครับก็คือรีวิวประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็จะรีวิวทดสอบอยู่ประมาณนี้ก่อนนะครับสำหรับการเอา Sally ไอดอลนะครับ ทำ damage นะครับก็ได้แค่นี้จริงๆนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็จะรีวิวเพียงเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ